โลกหลังความตายของแต่ละศาสนา เหมือนกันหรือไม่ ต่อเนื่องจากคลิปเมื่อกี้นะครับ คลิปเมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องของความตายเนาะ การกลัวความตาย ก็มาคลิปนี้ก็เลย ต่อเนื่องเลยแล้วกันว่า แต่ละศาสนาเนี่ยบางทีก็มีความเชื่อแตกต่างกันใช่ไหมวิธีปฏิบัติ วิธีการดำเนินชีวิตอะไรเงี้ยก็อาจจะมีเรื่องของการแตกต่างกันนิดๆหน่อยๆ แต่เราก็เคยได้ยินว่าทุกศาสนาสอนให้คนเป็นคนดีใช่ป่ะแต่จริงๆแล้วอ่ะ ทุกศาสนาไม่ได้สอนให้คนเป็นคนดีนะครับ นั่นไม่ได้ความตั้งใจของศาสนา ศาสนาตั้งใจสอนให้คนน่ะยกระดับจิตและหลุดพ้น ไม่ได้มุ่งหมายให้คนเป็นคนดีเท่านั้น ทุกศาสนาจะมีสิ่งที่เหมือนกันก็คือมีนรกมีสวรรค์เหมือนกันหมด เป็นเรื่องแปลกไหม ถ้าเกิดเรายังเชื่อว่า นรกไม่มีสวรรค์ไม่มี แต่ทุกศาสนาที่มีในโลกกลับพูดถึงเรื่องของนรกและสวรรค์เราก็น่าจะพิจารณาดูบ้างเหมือนกันว่าทำไมคนโบราณคนสมัยก่อนเขาถึงพูดถึงเรื่อง นรกสวรรค์กัน ถ้าเราไม่มีอคติไปด้อยค่าว่าคนโบราณเป็นคนโง่ ลองจินตนาการดูนะครับว่าเราเนี่ยเป็นคนโบราณอยู่ คนในอนาคตน่ะเขาคิดว่าเราโง่หรือเปล่า แล้วเราคิดว่าตอนเนี้ยเราอ่ะ เป็นชน กลุ่มคนที่ฉลาดที่สุดในประวัติศาสตร์หรือเปล่า ต้องลองพิจารณาดูผมว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดจากการเรียนรู้หมด มันมีการเรียนรู้การสั่งสม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ โหราศาสตร์การดูดวงดวงดาวไพ่ยิปซีต่างๆมันมีศาสตร์ของการเรียนรู้หมดแล้วครับความเชื่อทุกความเชื่อมันมาจากตรรกะก่อนทั้งนั้นแหละ จนกลั่นกรองมาเป็น แค่ความรู้ที่เราอยากรู้เข้ามา ในอนาคต1 บวก 1มันอาจจะเป็นแค่ความเชื่อก็ได้ครับที่ว่าเท่ากับ2ทีนี้พูดถึงเรื่องชีวิตหลังความตายทางศาสนา เมื่อก่อนผมไม่ได้เคยศึกษาเรื่องของศาสนาคริสต์นะครับ แต่มีครั้งหนึ่งที่ผมไป ใช้ชีวิตอยู่ที่สหรัฐอเมริกาแล้วปรากฏว่าห้องที่ผมอยู่อ่ะมีดวงวิญญาณอยู่ในนั้น ตอนที่ผมไปครับ ห้องมันโล่งมากแล้วเราก็หิวกันมาก เราไม่มีอุปกรณ์ทำอาหารอะไรเลย อยู่ๆห้องข้างๆก็เอาของนั้นมาให้เรา เพราะว่าเขากำลังย้ายออกพอดีครับเขาก็เอามาให้ แล้วมันมีสิ่งที่เราเฉลียวใจก็คือเขาเอากาแฟและเครื่องบดกาแฟมาให้ เราบอกว่าเราไม่เอาหรอกอันเนี้ยเพราะว่าเราไม่มีใครกินกาแฟเลยสมัยนั้นผมไม่ได้กินกาแฟ เขาก็เลยบอกว่าเอาไปเถอะเดี๋ยวก็ได้ใช้ เราเป็นห้องที่โชคดีที่สุดเลยครับในบรรดาคนที่ไป หลังจากนั้นเนี่ยเราก็รู้สึกแปลกๆเราได้กลิ่นคนสูบบุหรี่อยู่ในห้องในวันที่เราไม่ได้สวดมนต์ แต่ทุกวันที่เราสวดมนต์เราจะไม่ได้กลิ่น จนกระทั่งพี่คนหนึ่งครับเขาเป็นคนเห็นผี เขาบอกว่าเขาเห็น แล้วก็ค่อยๆสื่อสารได้มาเรื่อยๆว่าวันที่เราไม่ได้สวดมนต์อ่ะเขาอ่ะทำให้ได้กลิ่นบุหรี่เพราะเขาต้องการสิ่งที่เราสวดมนต์เพราะเราสวดมนต์เป็นปกติจากนั้นดวงจิตนั้นก็มาบอกว่าเขาต้องการบุญเพื่อที่จะไปเขาอยากไปจากที่นี่และเขาไปไม่ได้เขาไม่มีกำลังพอคำว่าบุญน่ะ จริงๆแล้วมันเป็นภาษาของเราเนาะ สิ่งที่พี่เขารับรู้มามันคือเรื่องของ พลังของความรักความเมตตาอะไร feel นั้นน่ะมันเป็นสิ่งเดียวกันน่ะมันเป็นความรู้สึกเดียวกันระหว่างคำว่า love กับคำว่าเมตตา ในภาษาของเราในศาสนาของเราเราก็ทำไปโดยที่เราไม่ได้คิดอะไรเลยครับไม่ได้คิดว่าจริงหรือเปล่าหรือไม่จริงอยู่ๆดวงจิตก็มาบอกพี่อีกคนนั้นอีกรอบหนึ่งว่า เขาพร้อมที่จะไปแล้ว ขอกาแฟแก้วหนึ่งตอนเช้าแล้วเขาจะไป มันก็เลยทำให้เรารู้สึก อ๋อทุกอย่างมันผูกเรื่องราวนี่มันมีเหตุผลนี่ ทำไมเราถึงได้มาอยู่ห้องนี้ ทำไมเราถึงโชคดีจัง ทำไมเราถึง ได้เครื่องชงกาแฟและเมล็ดกาแฟทั้งที่เราไม่ได้กิน ผมก็เลยชงให้ แล้วเราก็อุทิศบุญให้เขาแล้วเราก็มีความสุขกันมากแล้วจากนั้นเราก็ไม่ได้กินบุหรี่แบบนั้นอีกเลย ผมไม่รู้ว่าชีวิตหลังความตายที่นอกจากนรกสวรรค์ของศาสนาคริสต์หรือ ศาสนาอื่นเป็นยังไง แต่ผมก็เชื่อว่ามันมี สิ่งที่เหมือนกันอยู่ในแต่ละคนแต่ละความเชื่ออยู่ที่ว่าศาสนาไหนจะอธิบายแบบไหนมากกว่า ยกตัวอย่างเช่นเราไปปารีส ความทรงจำในปารีสของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันครับบางคนหอไอเฟลสวยงามบางคนได้พักโรงแรมหรูหราได้พักที่แชงกรีล่าอะไรอย่างเงี้ยสำหรับบางคนปารีสมันกลายเป็นแบบกลิ่นฉี่คนจรจัดนอนข้างถนนมันอยู่ที่ว่า ศาสนาแต่ละศาสนาเขาสอนมุมไหนของสิ่งที่เขาได้เห็นได้พบเจอ ในยุคก่อนมันไม่ใช่ยุคที่ทุกคนเชื่อมต่อกันได้แต่ละศาสนาเกิดมาในพื้นที่ที่แตกต่างกันแล้วก็แก้ไขปัญหาให้กับกลุ่มคนที่แตกต่างกันผมไม่อยากให้เรา ไปพูดว่าศาสนาใครมันดีกว่าศาสนาใครใจเราเชื่อแบบไหนให้เชื่อแบบนั้นไม่ต้องไปมันไม่จำเป็นที่เราจะต้องโน้มน้าวให้คนมานับถือศาสนาเราหรือไม่นับถือศาสนาเราสิ่งที่มันจำเป็นที่สุดเลยคือเรายกระดับจิตของเราเองแล้วหรือยังและเราแนะนำให้สังคมของเราช่วยกันยกระดับจิตไปในทางที่ดีขึ้นหรือยัง ถ้าในการปฏิบัติตามศาสนาของคุณมันไม่ทำให้คุณเป็นคนที่ดีขึ้น ผมว่าคุณก็ต้องเปลี่ยนศาสนาไม่ว่าคุณจะนับถือศาสนาไหน